มีข้อมูลว่าการจับกุมในครั้งนี้พบเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่เกี่ยวข้อง หก เว็บไซต์
แคมป์เป็นอะไรหรือเปล่า มีปัญหาอะไรบอกครูได้นะลูก
ไงเสียอีกแล้ว โอ้ย
ไม่มีอะไรครับ
ไหนว่าสิ้นเดือนนี้มึงสิจ่าย นี่มันเลยมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ถ้าอาทิตย์นี้มึง หามาให้กูไม่ได้ มึงนะเตรียมหาหมองดูไหมนะอืมมาถูกได้กันเนาะ อืม
อ๋อคือออกแล้ว ขนมบ้าครับห่อละสิบบาทครับขนมบ้าครับสิบบาทครับห่อละสิบบาทครับ ขนมบ้าห่อละสิบบาทครับ
อ้าวแคมป์ อุ๊ย นี่ขนมที่ครูชอบเลยอ่ะ ครูเหมาหมดเลยนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวครูใส่ถุงผ้าครูนี่แหละ
เฮ้ยเมื่อวานพวกมึงเล่นเกมอะไรกันวะ
Free Fire
Free Fire อยู่แล้ว
โอ้กูก็ Free Fire เหมือนกัน
ยุคนี้ Free Fire มันมาเด่น
มึงกูแรงนะ
กู diamond มึงแล้วโอ้
โอ้
แรงแดงสามดาวอ่ะ
กู rank Plat สามอ่ะ
เฮ้ยสูบักแคมมันก็เป็นซึมๆว่ะ
เออวะเอานมแบบมันวะเฮานี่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 
ไป ไป
แคมเอาขนมวะ
เดี๋ยวไงเอาลูกอมอยู่ปากกู
เอามันก็เอาวะหาซื้อมาให้
เนาะ ไปเฮากลับ
แคมป์ ทุกปัญหามีทางออกนะลูก ค่อยๆคิดนะ ครูว่าเราลองหาสินค้าที่เป็นที่น่าสนใจไปขายดีไหม อืม ยกตัวอย่างเช่น
ครูครับ ผมว่าเขาควรขายของทางออนไลน์ครับ เดี๋ยวนี้มีแต่คนสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ตครับ แม่นครับ ขนาดพ่อผมยังสั่งซื้อไปเลยครับ
แม่นครับเดี๋ยวพวกผมจะซอยกันแช่ครับน้าสูน้าสู
แม่นแม่น
เฮ้ยสูมาซอยกันแช่มันไหนมีคนมาสั่งซื้อหลาย
โอเค
โอเคจัดไป
จัดไป แช่แบบนี้นะจะมีคนเห็นแล้วเขาน่าจะเขามาสั่งซื้อแน่นอน
ๆขนมสิละยายกูมาซื้อมากิน
แมนแมน
แคมแคมแคมอยู่บ่แคม
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไสวะ
บังนี่บ่บังนี่บ่บังนี่เนี่ยมีคนสั่งซื้อเขาเขามาบักหลายเลย
โอ้ย
พ่อครับมาเบิ่งครับ
เรื่องกันแล้วลูกหลา
นี่ครับออเดอร์เขาบักหลายเลยครับพ่อ
ปาโธ่
สุดยอดเลยครับ แมนครับ ดีใจนำเด้อแคม
โอ้ดีดีลูกหลาเก่งเก่งเก่ง แคมพ่อขอบใจบักหลาหลายๆเด้อ พ่อฮู้แล้วว่าโซเชียลมันเป็นดาบสองคม คันเฮาใส่ในทางที่ผิดมันก็ทำลายเฮาได้ พ่อขอบใจบักหลาหลายๆเด้อลูกเด้อ
แต่ถ้าเขาใส่ในทางที่ถูก มันก็เป็นประโยชน์ต่อเฮาคือกันครับพ่อ
บักหลาฮู้บ่เป็นหยังพ่อจึงเปลี่ยนใจบ่กระโดดฆ่าตัวตาย เพราะว่าบักหลาคือหัวใจของพ่อ
พ่อ อ๋อ พ่อครับพ่อครับ นี่ครับ ขนมตัวใหม่ของเราผมมีผ้าพออะไรสดขายครับ
โอ้ดีแท้เฮ็ดจังได๋ล่ะสอนพ่อเนี่ย
เขาก็เฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งจังซี่ครับ
โอ้สิแย่งสิบ่
ครับ